อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยว เอาลูกเด็ดออก
<laughs> ดึงอยู่ตั้งนานครับคันนี้ ดุกดิกครับ ดูครับปลาอะไร ตะโกกไซส์ดี โอ้ ตัวเป็นโล สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนักตกปลา มายัง แม่น้ำชีครับ บ้านบุ่งครับ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ก็ได้มา เที่ยวบ้านครับเทศกาลปีใหม่ก็เลยแวะเวียนมาลองเทสหมายแม่น้ำชีดู วันนี้ก็มากับ หลานๆครับ มากับจอมซน อันนี้กิกกี้ดุกดิกไปไหนไม่รู้ครับ ดุกดิกน่าจะขึ้นไปข้างบนละ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด6คันครับ สำหรับเหยื่อครับเหยื่อก็เป็น สูตรไผ่เขียวครับ มีไผ่เขียว2ถุงเยมโล2ถุง แล้วก็ มะฟิดครับ มะฟิด ถ้าซื้อเป็นถุงก็ใส่ไปประมาณ1ถุงครับ สำหรับตะกร้อก็เป็นตะกร้อ3เซนครับ เบ็ดตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์5เบ็ดผูกบนล่างครับ เป็นเหยื่อสูตรแม่น้ำครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้น้าๆได้รับชมหรือเปล่า หมายตรงนั้นก็เป็น น้องสาวครับมาลงก็ได้ปลาตะโกกไซส์ 2-3 โลไปตัวละเมื่อเช้า ตอนนี้ก็7 โมงแล้วครับ บรรยากาศหมายครับ ตรงนั้นก็เป็นเรือใส่ตะข่ายครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยๆให้นาๆได้รับชมหรือเปล่า
ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาไงก็บ่ดึงแห้งบันไดดิ งับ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 แล้วก็ปล่อย
ป่าแม่มึงโอ้ย
แต้มแรกมาแล้วครับเป็นปลาตะโกกครับตะโกกไซแวน
อ่ะ ที่บ้านเขาก็นักเลงนะ
ดุกดิกนั่งประจำที่แล้วครับ นั่งเฝ้าเบ็ดครับ เฝ้าเบ็ดเฝ้ากระชัง ช่วงเช้าปลาก็ยังเงียบๆอยู่ครับได้มา2แต้มเป็นปลาตะโกก เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆครับ มาอีกแต้มครับ
ไปวะ ไป
ปลาตะเพียน
ปลากระโปะวะแม่น ปลาฉลามมันนะ โอ้ย ได้ละ
ตะเพียนแต้มที่3ครับ เอามาโชว์หน่อยดิ
ธรรมดาตัวเนี่ย
อ๋อไซส์อ้วนครับ
ป้าแล้วปล่อยรวด
เดี๋ยว
อยู่ไหม อยู่โอ้
โอ้ปลานี่ตัวนี้
เอาจอบหน่อย
<laughs> ไซส์แหวนไซส์แหวน <laughs> โอเค
ว่าครับเป็น
ปลาอะไรครับมาดูกัน
ว่าแบบใต้แบบผมใต้หรือมันไม่เกมไม่ได้นะเป็นบอกใต้ยังใต้
โอ้ <laughs> ปลาตะโกครับตะโกกไซส์แหวน
แดงครับ พ่อมา
ไซส์เดียวกันหมดเลย โอเค มาแล้วครับ ลบ ปลาอะไรครับมาลุ้นกัน โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่
เดี๋ยวว่าอะไรเดี๋ยวว่าอะไร โอ้
โอ
ต้อ้งตักเลย
ย <laughs>
อืด
โอ้ดูตะเพียนครับ
มีบอกเลยว่าหมา
ไซส์เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวปลดก่อน โอ
กูจะแดก้
<laughs> ตะเพียนแม่น้ำครับแม่น้ำชี โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
โอ้ดุกดิกครับ <laughs> โอเค มาอีกแต้มแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร
ดีครับรออะไร
ดุกดิกวิ่งก่อนเพื่อนเลย
หนักปะวะ บัวนะ ได้ละ ไปอ่ะ
อีกาดำมาแล้ว
ตัวแรก ไอ้กาดำ
อันนี้อีกาดำครับ
นี่
<laughs> ดุกดิกวิ่ง
ของแท้
ปึ๊บโอ้ย
โอ้เดี๋ยวเราตัดเดี๋ยวเราตัด
โอ้ย
เดี๋ยวเอาลูกเด็ดออกแล้ว
<laughs> ดึงอยู่ตั้งนานครับคันนี้
เอามาอยู่นี่เอามาว่างเนี่ย เอาจุ่มลงน้ำไว้เอามาทางพี่เนี่ย
ดุกดิกครับ ดูครับปลาอะไร
เอาลงไปเอาลงน้ำไว้ เอาลงไว้เอาลงไว้มันจะเย็นเด็ด
วันนี้ปล่อยให้น้องวัดเลยครับวันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยตะเพียนครับตะเพียนไซส์สวยเลย
จะตาใครวะ
บัว
โอ้ยตะเพียนมีแต่ตัวสวยๆครับตัวนี้ยิ่งใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ
นี่มาแล้ว ไปแล้ว
กินเบามากครับตะเพียนตัวนี้ โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยครับ ใสสวยเลยครับ โอ
แม่งโตให้ญ่เติบพี่ต้นนี่
ย <laughs> ใสเบลเลอร์เลยครับตัวนี้ โอเค กินเบาครับ ตะเพียนแม่น้ำครับ
เอาออกไปพัง
ช่วงนี้น้ำก็เริ่มขึ้นครับน้ำ ไหลแรงนิดนึง เมื่อเช้ามาน้ำไม่ค่อยไหลครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ
ไหลไม่ใส่ข้างฝุ่น
เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับมานั่งแป๊บๆก็กลับกัน ปลาก็ถือว่าไซส์ดีครับ ปลาตะเพียนก็ไซส์สวยเลยครับไซส์ใหญ่เลย ไม้ตรงนี้จะ แดดหน่อยครับต้องหาร่มไม้มาบังครับ หาผ้าใบมากาง กิกกี้หลับเลยครับร้อนจัด ดุกดิก มุดครับ ครับอยู่ไหมดุกดิกวิ่งปูดเลย
มาตักมาบัว
ถ้าตากก่อน
เร็วๆ
ที่ตักเร็วๆ กินเบามากเลยครับ
วางลงเอาวางลง มาพี่ละ
มานี่แล้วมานี่แล้วโอ้สู้มือดีครับ
เอาวางไว้เอาวางไว้เอาวางไว้เสื้อ
น่าจะเป็นตะโกกหรือเปล่าครับเนี่ยมุด อย่างนี้น่าจะเป็นตะโอ้อีกาดำครับแรงดี <laughs> โอ้โหตัวนี้ฟาวครับ ตัวนี้ไม่เข้าปากติดคีบ <laughs> แต่ไซส์ก็สวยดีครับ <laughs> กินเบาครับ
บอกเหมือนเดิม
นาๆก็พายเรือทอดแหกันครับ ฝั่งนู้นครับ ป่าแม่น้ำครับ ป่าแม่น้ำแถวต่างจังหวัด ป่าแม่น้ำจะอร่อยครับ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลากลับแล้ว หมายแม่น้ำชีครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับมานั่งแป๊บๆก็กลับกัน วันนี้ปลาเงียบครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้า ข้างบนเขาปล่อยน้ำลงมาครับ แล้วเป็นเศษพวก ฟางครับฟางที่ออกจากนาข้าว น้ำก็ออกขุ่นๆครับทีนี้ ปลาก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่วันนี้ น้องก็ตกอยู่ ผ้าใบสีน้ำเงินครับมาได้3 วันแล้ว น้องก็ได้ปลาตะโกกไซส์สวยๆไปหลายแต้ม เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ วันนี้ก็ปลากินห่าง ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ ได้กลับมาต่างจังหวัดทีก็แวะเวียนมาเช็คหมายดู ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับ โอ้ตะเพียนไซส์สวยแล้วครับ2 แต้ม โอเค เดี๋ยวเดินแวะไปดูน้องดูครับว่า ได้เยอะหรือเปล่า
ปลากับน้ำเยอะบ่ฮะ
เดี๋ยวมาดูปลาของน้องสาวครับ ตั้งแคมป์เลยครับ
ไม่กลับนะเพียวนี่ ไม่กลับบ้านนะนี่ จะนอนอยู่นี่ ต้องกลับบ้าน
แล้วก็กลับแล้วครับ เอาไปทำมาอยู่นี่จักมือแล้วครับเนี่ย
โอ้ยมาแต่วันที่27 28คุณแล้ว
3 4 3 คืน 3 คืนแล้ว
พูดแล้วปีใหม่แล้ววะ
โอ้
ยกเบิ้ง
อุ้ยตะโกกไซส์ดี โอ้ ตัวเป็นโลเลยครับว้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ